ตัวไอ้นี่เขาหายปิงแล้วมาตัวมาดูชุดเขาก่อนเร็วเขาให้ดูชุดก่อน
ตัวเหลี่ยม แต่ว่าตัวห้ามยิงเขานะ
โอเค
ห้ามยิงถ้ายิงเขางอนอ่ะเขาแบบ
เขารู้แล้วครับเขารู้แล้ว
เขาออกจากเกมเลยนะโอเคปะ
ครับ
ห้ามเหลี่ยมนะเตอร์ อ้าวโอ้โหเจ๊
เอ้า เธอเขายังเน็ตปิงอยู่เลยเนี่ย
ไอคนแป๊บนึงเขาขอปั๊มยาก่อนแป๊บนึงตัวอย่าเพิ่งยิงเขานะ
โอเค
อย่าตัวอย่าเขา
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้กับช่องแสนดี Channel อีกเช่นเคยนะครับคนดูก็คือว่าวันนี้เนี่ยคือผมจะมาสุ่มกิจกรรมใหม่นะครับผมนี่เพิ่งเข้าเลยสดๆร้อนๆนะตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีหนึ่ง นะครับผมก็จะมาทำให้คนดูดูว่ามันคือชุดอะไรและมันคือมันแล้วมันแบบว่าใช้เพชรเท่าไหร่ในการซื้อชุดนี้นะครับนี่เลย Hyper Street แฟชั่นสุด hip จากโลกแห่งอนาคตเย็ดเด้อโคตรสุดนี่เปิดมาปุ๊บก็จะเป็นอ๋อคือมันก็จะเป็นชุดนี้นะครับส่วนบังเกอร์ดำนะครับแล้วก็จะมีบังเกอร์ดำแล้วก็ระเบิดไอ้พวกนี้ของที่เคยมาแล้วนะครับไอ้ของใหม่ก็คือจะมีแค่4ชิ้น5ชิ้นก็จะคือมีมีดแล้วก็ชุดกระเป๋าแล้วก็บอร์ดนะครับแล้วก็ น่าจะเป็นหน้าอันนี้แหละอันไหนที่คนดูมีแล้วนะครับหรือไม่ต้องการก็ติ๊กถูกเข้าไปไม่เอานะครับอันนี้ผมรู้สึกว่าผมมีแล้วด้วยนะครับนี่2อย่างนี้ปุ๊บแล้วกดตกลง มันก็จะปิดช่องที่เรามีแล้วนะครับแล้วทีนี้เราก็จะเริ่ม spin กัน spin แรกก็คือ9เพชร นี่ ยังไงผมก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงชุดมันก็ชิ้นสุดท้ายอยู่แล้วนะครับผมก็เลยต้องกดแบบชิวๆไม่ต้องคิดอะไรเลยนะฮะท่านผู้ชม นี่ครั้งที่2เมื่อกี้199ครั้งที่3ก็จะ299เพชรนะครับคนดู ครั้งที่4 399เดี๋ยวเรามาบวกลบคูณหารกันอีกทีว่าเพชรผมจะเหลือเท่าไหร่นะครับ <coughs> ต้องใช้เพชรเท่าไหร่ถึงจะได้นะครับเฮ้ยอันนี้ได้มีดเลยว่ะเฮ้ยถือว่าดวงดีถ้าอันต่อไปได้ชุดบังเกอร์ผมไม่เอาเพราะบังเกอร์ผมมีแล้ว น่ะเป็นไงคือผมรู้อยู่แล้วยังไงมันก็ต้องชิ้นสุดท้าย นี่เมื่อกี้ผมจำเพชรไว้แล้วครับก็คือเพชรผมมี4,750 เพชรนะครับตอนนี้เหลืออยู่ 1,948 เดี๋ยวผมจะบอกแล้วให้ดู ก็คือว่าถ้าเราซื้อครบทุกช่องเนี่ยมันก็จะใช้เพชรอยู่ที่จำนวน 2,002 เพชรเอ้ย 2,802 เพชรนะครับคนดูแค่นั้นเลยนะครับก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับมาเดี๋ยวเราก็จะใส่ชุดใส่มีดใส่ดาบใส่กระเป๋าใส่อะไรหมดนี่กระเป๋าก็จะประมาณนี้ครับเลเวล1อ๋อมันเหมือนกระเป๋าแรกๆครับแค่มันเปลี่ยนสีนะครับงั้นผมขอเป็นไม่ใส่กระเป๋านี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวจะไปใส่บอร์ดแทนนะครับเพราะว่ากระเป๋าก็คือแบบมันเหมือนแทบจะเดิมๆแต่แค่ว่าเปลี่ยนสีแค่นั้นเองนะฮะ บอร์ดอยู่ไหนวะอันนี้บอร์ดนะครับเอ้ยบอร์ดหล่อเท่นะเนี่ยหล่อเท่นะหล่อเท่นะ ไหนชุดปึ๊บเดี๋ยวใส่ชุดก่อนชุดนี้เปล่า ชุดนี้นี่เลย นี่เลยแต่ผมจะเอาดัดแปลงนิดนึงนะครับอาจจะใส่ผ้าปิดปาก ใส่ผ้าปิดปาก แค่นี้ก็หล่อแล้วมาครับคนดูก็คือว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ชุดใหม่เนี่ยครับไป 1-1 กับหมิวนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะไม่เล่นคอมเดี๋ยวคนดูจะบอกเฮ้ยพี่เอาเปรียบเกินไปหรือเปล่าแบบเล่นคอมกับพี่หมิวพี่หมิวเขาเล่นแค่ในโทรศัพท์เองนะวันนี้เดี๋ยวพี่เล่นในโทรศัพท์ให้ดูแล้วกันนะเด็กๆหนูๆทุกท่าน มาเธอฮัลโหลอยู่ปะเนี่ย
ฮัลโหลครับโยโยโย
มา คือวันนี้เนี่ยเขาจะไม่เอาเปรียบเธอนะคือเขาจะเล่นในโทรศัพท์เหมือนกันเธอก็เล่นในโทรศัพท์เขาจะไม่เอาเปรียบรอบก่อนๆเขาอาจจะเอาเปรียบตรงที่ว่าเขาเล่นคอมกับเธอแต่รอบนี้เขาจะเล่นมือถือกับเธอ
โอเค
เขาก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าเขาเล่นในมือถือแล้วเธอจะยิงเขาได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง
แต่จะยิงแสกดีซองไฟให้ยับเลยครับ
ไม่ใช่ซองไฟแล้วเปลี่ยน มา
เป็นอะไร
เริ่มเลยไม่ต้องพูดอะไรแล้วเริ่มเลยเธอรู้จักชุด
ตัว
Hyper Street หรือเปล่าชุดแห่งโลกอนาคต
ใช่เหรอ
ใช่เธอมาดูใกล้ๆไหมเฮ้ย เน็ต ping
เฮ้ย
เธอห้ามพุ่งมาขี้โกงนะเธอห้ามขี้โกงนะห้ามมายิงเขาก่อนนะห้ามขี้โกงนะ
โอเค เดี๋ยวเขาไปเฝ้าตัวให้ถ้าตัวไม่เชื่อ
โอเค ได้
ตัวอยู่ตรงไหน ตัวโกหกเขาอะ
ไม่อันนั้นมันเป็นบอทอันนั้นมันเป็นบอทเขายังไม่เข้าเลย
โอ้โห ไม่ใช่บอทอะไรยิงเกือบตายอย่าตลก
บอทมันยิงเนี่ยเขามาเขาเพิ่งมาแล้วเนี่ยไหนเอาตัวมาดูชุดมาดูชุด
ตัวโคตรขี้โม้เลยตอนแรกก็เกือบเชื่อแล้วไม่น่าเชื่อตัวเลย เหลี่ยมนาเตอร์
เชียร์เขาหน่อยก็ได้ไหนเขาอยู่ไหนเนี่ยเน็ตเขาปิงอีกแล้วอ่ะเน็ตเขาเป็นอะไรอ่ะ
เหลี่ยมนะ ใช่เหรอ
เนี่ย อุ้ย
<laughs> ว้าตายแล้วเหรอ
ตัวอย่างไม่ต้องเลย
ตัวจะเหลี่ยมเขารู้ตัวเหลี่ยม
ไม่ได้เหลี่ยมก็เขาเน็ตปิงจริงๆก็ดูดิ เดี๋ยวไม่เชื่อผมเลย
ตัวเหลี่ยม
ตัวไอ้เนี่ยเขาหายปิงแล้วมาตัวมาดูชุดเขาก่อนเร็วเขาให้ดูชุดก่อน
ตัวเหลี่ยม แต่แล้วตัวห้ามยิงเขานะ
โอเค
ห้ามยิงถ้ายิงเขางอนอ่ะเขาแบบ
เขารู้แล้วครับเขารู้แล้ว
เขาออกจากเกมเลยนะโอเคป่ะ
ครับ
ห้ามเหลี่ยมนะเตอร์นะ อ้าวโอ้โหเจ๊
เอ้า เธอเขายังเน็ตปิงอยู่เลยเนี่ย ตัว
บอกแล้วตัวเหลี่ยม
เขาไม่ได้เหลี่ยมเน็ตเขายังปิงอยู่เลยเนี่ยคือเกมมันค้างอยู่
ไม่น่าเชื่อใจเธอเลย
มันไม่รู้เป็นอะไรเธ
เมื่อกี้เขาเชื่อนะเนี่ย
อไม่คิดจะเชื่อใจเขาบ้างเลยเหรอ
เหลี่ยมนักนะ
ไม่รู้เขาเห็นเหมือนมีมดตัวอะไรสีชมพูมันวิ่งมาเขาก็เลยลั่นไปอ่ะ
ยัง เขาไม่ใช่มดนะอย่าตลก
อันนี้มาดูชุดรอบนี้จริงๆรอบนี้จริงๆมาดูอ่ะรอบนี้อ่ะเขายืนโล่งๆเลยอ่ะ
ไม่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 เชื่อ
เขาให้ตัวมาดูจริงๆอ่ะ
ได้อ่ะ ได้ห้ามยิงเขานะ
เห็นไหมชุดเท่ไหมชุดใหม่
ไหน ชุดไหนก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้ อุ๊ย ตายแล้วเหรอเม็ดเดียวเองนะ <laughs> เนี่ย
ได้ เธอจะเปิดศึกกับเขาใช่ไหม
เขาเปล่าเขาแก้แค้นเมื่อกี้ตัวยิงเขา
ต
เมื่อกี้ตัวเหลี่ยมใส่เขาก่อนเขาไม่รู้
ัวพลาดแล้วแหละ
ไม่ใช่ให้คนดูให้คนดูให้คนดูตัดสินเลยถ้าไม่เชื่อ
ให้คนดูตัดสินว่าอะไร
เมื่อกี้ตัวเหลี่ยมเมื่อกี้เขาเดินไปดีๆอ่ะเมื่อกี้เขาเดินไปดีๆแล้วตัวก็แบบยิงเขาเลยเขารู้ว่าตัวไม่ได้เด็ดปิงอ่ะตัวเหลี่ยมหมาเตอร์
ไม่อ่ะไม่จริงอ่ะ
ให้ทายว่าเขาอยู่ไหน
เขารู้แล้วเราอยู่ไหนอะ ไหนวะ
ตัวอ้ายาตัว
<laughs> นาเตอร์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  ยาฮ
ตัวแหละ
ู นาเตอร์ยิงแฟนตัวเองก็สะใจเหมือนกันนะครับเนี่ย
ตัวเหลี่ยม ตัว ปืนที่มันเริ่มต้นปืนอะไรนะ
อ๋อ UHP
นั่นแหละตัวใช้ปืนนั้นแรง
โอเคมันจะรัวๆหน่อยนะปืนนั้นอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ตัวใช้ปืนนั้นตัวห้ามใช้ปืนอื่นนะ
โอเค
ถ้าจะตัวใช้ปืนเหนืองอนเลยนะ
ได้
อุ้ยโอ้โหปืนลั่นอ่ะตัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตั้งทำเป็นตั้งไอวอ
นี่เขาใช้แค่ USP เองนะ
ไม่ใช่ปืนเขามันกากกว่าปืนเธอโหดกว่าเขาเลือกปืนโหดที่สุดให้เธอแล้ว
ปืนเธอโหดกว่าปืนเขา
ไม่ใช่ไม่ตัวรีบมาหาเขาเถอะขอร้อง
ก็เขาไปหาตัวตั้งนานแล้วเขาไม่เจอเลย
ตัวรีบเดินมาเขาอยู่ฐานเร็ว
เออ <laughs> เนี่ยเขาเดินไปแล้ว
ๆมายังอ่ะ โอ้โห
โอ้ตายแล้วเหรอ
ตัว เขาบอกว่าใช้ปืนอะไร
สัจจะมันไม่มีในหมู่โจรเว้ยยาฮ
โอ้โหู โคตรเหลี่ยม
รอบนี้เขาจะอ่อนให้เธอเขาจะใช้สไนยิงเธอ
ตัวกลัวเขาตัวก็บอก ตัวกลัวเขาตัวก็บอก
เขาจะใช้สไนยิงเธอ
บ้าซะไหนโอ้โหขี้โกง ขี้โกงตัวไม่ต้องเอาจริงกับเขาขนาดนั้นก็ได้นะ
อะไรโอ้เธอเนี่ยพอลาเธอมาเรียกเขาแล้วตัวก็มางอนเขาอย่างเงี้ย
อ่อนให้เขาว่าก็ได้มั้ง ตัวอยู่ไหน ตัวเห็นเขาแล้วเหรอ
ยาฮู
อุ้ย
ยาฮู
ไอคนเหลี่ยม
<laughs>
ไอคนแป๊บนึงเขาขอปั๊มยาก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงเขาขอปั๊มยาก่อนตัวอย่าเพิ่งยิงเขานะ
โอเค
ยาตัวอยาขอร้อง โคตรใจร้ายบอก
ตายแล้วอ่ะ
ตัวเล่นอย่างนี้ได้นะ อือหือตัวอย่าเล่นไอวอลได้ป่ะมันแบบน่ารำคาญมากเลยอะ อุ๊ยอุ๊ยแบตเตือนแบตเตือน อุ๊ยแบตเตือน โอ้โหแบตเตือนเฉยๆเนาะ ตัวออกมาดิ เนี่ยเขาเปลี่ยนที่แล้วตัวออกมาดิ
ได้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 
อุ้ย อุ้ย ตัวยิงเขาจากตรงไหนวะ แล้ว
เธอเคยดูหนังเรื่องแลมโบ้ไหม
อ่ะเรื่องอะไรเรื่องอะไร ไม่เคย
แลมโบ้อะที่มันถือปืนแบบกราดยิงทั่วเมืองเลยอ่ะ
ที่ตัวเล็กๆอะเหรอ
เออนั่นแหละนั่นแหละเคยเล่นเกมใช่ไหม
มันเป็นการ์ตูนอะเหรอ
<coughs> ใช่ เออนั่นแหละแลมโบ้อันนั้นแหละ คือใน Free Fire มันก็มีนะเว้ยเธอแลมโบ้แบบนั้นอ่ะ
ทำไมอะ ใช่เหรอตรงไหน
ใช่มันมีนะเธออยากเห็นไหมล่ะ
อืมเหลี่ยมเหรอ
ไม่ได้เหลี่ยมแต่เธออยากเห็นหรือเปล่า
ตรงไหนอะตรงไหนบอกมาดิ อืมเห็นนะปึ๊บปึ๊บ
นี่ไงแลมโบ้มาแล้วจ้า แลมโบ้มาแล้วจ้านี่ไงแลมโบ
อุ้ย อุ้ยตัว้ เกินไป
ตัวเอาตัวไม่รู้จักกับแลมโบ้เหรอ
โอ้โห ตัวขี้โกงเขาอะ
เอา ก็เขาเป็นแลมโบ้อ่ะ
อืม
เขาเล่น M500 ก็ได้อ่ะ
ได้
โอเค
ไม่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 อันนั้นมันปืนโหดเกินไปเอาปืนอันแรกเลย
ให้เขาเล่นนิ้วเดียวไหมเอานิ้วเดียวไหมให้เขาเล่นนิ้วเดียวไหม
ไอ้เขากลัวเขาชนะดิ
โอ้ย
<laughs>
ให้เขาเล่นแบบปิดตาอ่ะ
เออได้ให้เธอเปิดเตือน
ได้โอเค
อุ้ย กาย
เอ้า ตัวฆ่าเขาหรือเปล่าเฮ้ยเสียงชนะ
พูดไม่พูดกับใครละ
เย้บูย่าเมื่อกี้เขาปิดตาแล้วนะตัว
ไม่ต้องมาคุยกับเขาแล้ว
เอ้าแต่ตัวไม่ได้บอกว่าเขาปิดกี่ข้างเขาก็บอกเขาไม่ได้พูดไปว่าเขาจะปิดทั้งหมดเขาเลยปิดแค่ข้างเดียว
ตัวทำไมต้อง โอ้โหตัวคนอื่นเวลาเล่นกับแฟนเขาก็อ่อนให้อ่อนให้ตัว
เนี่ยพอลาเขามาหนึ่งหนึ่งกับตัวพอลาเขาชนะตัวตัวก็มาดราม่าใส่อย่างนี้
ยิงเขาเอายิงเขาเอา โอ้โหพอใน stream พอผู้หญิงเข้ามาตัวก็อ่อนให้อ่อนให้พอทีเขายิงเอายิงเอา
มันไม่เกี่ยวอ่ะ ใน stream ไหนเขาไม่เคยอ่อนให้ผู้หญิงใน stream
วันนั้นไงที่เขาเข้าไปอ่ะแล้วตัวก็แบบว่าต่อให้ต่อให้เขาอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคเธอเข้าไปนอนแล้วดีกว่าเขาว่าเขาง่วงง่วง
ไม่ต้องตัวไม่ต้องมาพูดเลยเนี่ยพอเป็นอย่างเงี้ย
วันหลังเขาไม่ชวนตัวหนึ่งหนึ่งแล้วแม่ตัวชอบมันนี่เขาอ่ะ
เปลี่ยนไม่ยอมรับ พอทีเขา เนี่ยพอทีเขาตัวก็เป็นอย่างเงี้ยยิงเอายิงเอาตัวไม่เคยอ่อนโยน กับคนอื่นเธออ่อนโยนอ่ะเขาเธอไม่อ่อนโยนอ่ะเขาเลยไม่ต้องมาทำเสียงหรอก
ก็ไม่เคยอ่อนให้ใครเลยนะ
ไม่ต้อง ไม่เล่นกับกายแล้วแค่นี้แหละเขาไม่เล่นกับกายแล้วกายไปหนึ่งหนึ่งกับคนอื่นเลยปะ
โอเคคนดูถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปที่มันสนุกสนุกและคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เกลียนได้แม้กระทั่งแฟนตัวเองคิดดูเอาเองไปแล้วคนดูบ๊ายบายครับ